สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองนาหารตำบลนาซออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจ้าลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้จ้าขนาดของพ่วงคันนี้อยู่กว้างอยู่เมตรแปดสิบค่ะยาวสามเมตรสูงเมตรหนึ่ง สามารถเปิดได้สามทางคือเก่าจ้าด้านข้างสองและก็ด้านท้ายเล่าบนกระถอดออกได้เหมือนทุกขั้นที่ผ่านมาค่ะ ข้อดีของอูช่างบอยค่ะคือรุ่นที่มันดำได้ก็สามารถเปิดขางได้คือเก่าเพื่อความสะดวกของลูกค้าค่ะเพื่อบางมือบ่อยากดำกับเปิดขางได้ง่ายๆคือกัน อ่าล้อของอูช่างบอยเพิ่นจะใส่เป็น กระทะขอบสิบห้าให้เด้อค่ะแล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ยางใหม่ก็สามารถแจ้งช่างเพิ่นได้เด้อจ้า อ่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อ่ายางเส้นนี้จะเป็นขนาดสองสองห้าเด้อค่ะสภาพก็ดีสามารถใช้งานได้อีกโดนค่ะ มาเบิ่งช่วงล่างของอูช่างบอยจ้า ช่างเพิ่นจะใส่เป็นเผ้าของกระบะนะคะแล้วก็แซสซี่จะใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนาสามกับหนาสี่ไห่ก็จะแข็งแรงค่ะรุ่นดำของอูช่างบอยเพิ่นก็จะเฮ็ดกันสะบัดให้นำนะคะลูกค้าเพิ่นก็จะสั่งกล่องเครื่องมือและก็บันไดและก็หมวกแบบนี้ค่ะสามารถปีนได้และก็วางของได้ คันนี้สามารถบรรทุกได้บ่เกินสี่ตันเด้อจ้ามันขึ้นอยู่กับสภาพยางของเฮานำเนาะถ้าเกิดเป็นยางบรรทุกกะสามารถบรรทุกได้บ่เกินสี่ตันเนาะ มันขึ้นอยู่กับเฮาใส่งาน เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปถึงบ้านลูกค้าเด้อจ้าขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะที่เปิดเบิ่งคลิปของอูช่างบอยค่ะถ้าเกิดลูกค้าคนใดกำลังมองหาและก็เบิ่งคลิปนี้อยู่ กะโทรมาสั่งให้เด้อจ้าเบอร์โทรช่างกะศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งอูช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้าขอบคุณทุกคนที่เปิดเบิ่งคลิปหลายๆจ้าขอบคุณจ้า สร้างสาธิตวิธีการใส่งานค่ะ
หนาเล็กหนาสี่หนาสาม
ถึกใจบ่ค่ะ ลูกค้าว่าถึกใจค่ะ จะมีแนวความดำค่ะเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นสาธิตการใส่งานให้เบิ่งเปิดคางได้ค่ะ เพื่อบ่อยากดำก็เปิดคางได้ค่ะเวลาใส่มันมันก็จะใส่ง่าย เปิดได้ค่ะเปิดได้ ข้าง เล่ากระถอดได้ค่ะ แม่นค่ะแม่ ได้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันจังหวัดสุรินทร์จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ ลูกค้ามาสั่งไว้เดือนกว่าแล้วค่ะหังกะหอดคิว
แม่แห้งเว้าอยู่มันสิได้อยู่บ่
ได้ค่ะ
มาคือเอิงแท้
หอดคิวกะสามมือเซ็ตแม่ มือนี้มือที่สี่ขันเป็นแม่อยู่ไกลๆอู้กะทรงแตะมือว่านแล้วไหมค่ะ
อันท้ายไปเอาเงินบ่ทันได้มาบ่นำอีนางบ่ทันได้มา
ลูกค้ากำลังเอารถไถมาลองใส่บังนะจ้า ลูกค้าอยู่บ้านหนองนาหาร ตำบลนาซอ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครจ้า จุดเด่นของอูช่างบอยที่เพิ่นจะบ่เฮ็ดคืออูอื่นคือว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดรถพ่วงอะค่ะ จะให้มันเสมอคอรถไถทุกรุ่นทุกคันของลูกค้า ให้มัน balance กันค่ะ เวลาเราเอามาต่อกับหางรถไถลูกค้าค่ะ คอมันจะได้บ่ซักลงค่ะ การใช้งานมันก็จะดีกว่าแบบที่หัวทิ่มลง มันจะได้บ่หนักตรงคอ มันอาจจะเฮ็ดให้คอหักหรือว่าหลุดออกจากกันได้ง่ายขึ้นค่ะ คลิปหน้าเจอกันจังหวัดสุรินทร์นะจ้า บ๊ายบาย ลูกค้าเพิ่นเอารถไถลองเด้อค่ะ